มีคำถามเข้ามานะคะว่าครูหลินเนี่ยเริ่มเป็นนักเขียนเมื่อไหร่คะแล้วก็ทำไมถึง อยากที่จะสอนนักเขียนหลายๆท่านนะคะมาฟังเรื่องราวของครูหลินกันสักนิดหนึ่งนะคะในฐานะที่เป็นโค้ชเป็นคุณครูนะคะสอนเขียนบทความนะคะ ครูหลินเริ่มเขียนเมื่อไหร่ล่ะคะก็ นานมากแล้วนะคะนานมากแล้วก็คือตั้งแต่ ตอนที่อยู่ประถมนะคะตอนนี้ก็จะ50แล้วนะคะตอนอยู่ประถมชั้นประถมดูสินานแค่ไหนนะตอนนั้นเนี่ยเริ่มเขียนนะคะเรียงความนะคะเรียงความให้ครูอุษานะคะครูหลินยังจำได้เลยเนาะแล้วก็คะแนนเต็มเนี่ยคะแนนเต็ม10นะคะครูหลินได้9ครึ่งเต็ม10นะคะตอนนั้นเนี่ยเขาให้เขียนเรียงความนะคะเรื่อง บ้านของฉันนะคะครูหลินก็เขียนตามความรู้สึกเนาะคุณครูก็บอกว่าโอ้ยเขียนดีมากเลยอ่ะให้9ครึ่งเต็ม10นะคะหลังจากนั้นก็เป็นที่มาของการ ชอบในการเขียนนะคะชอบในการเขียนก็เขียนมาเรื่อยนะคะเขียนมาเรื่อยนะคะแล้วก็มีผลงานเนี่ย เป็นบทความนะคะเป็นบทความก็หลายร้อยเรื่องเลยทีเดียวนะคะก็ได้มีโอกาสลง เป็นรูปแบบของ ebook นะคะวางขายทาง 11 The Market Book B ในอินนะคะเยอะแยะมากมายเนาะเนี่ยค่ะคือ ที่มานะคะในการเริ่มต้นเขียนมาจากการเขียนเรียงความแล้วก็ได้คะแนนดีอะค่ะแล้วหลังจากนั้นก็เขียนมาเรื่อยๆนะได้รางวัลการเขียนบทความนะคะ 2-3 รางวัลเนาะแล้วก็มีความสุขในการสอนนักเขียนค่ะ